แล้วพี่ก็ลืมพี่ก็ลืมโนราไปเจอสาวโนราสาว
บุญยวีนเหรอ อ๋อ นางเอกลิเกเก่า ตอนนี้ตกกระป๋องเป็นนางร้าย กับใครไม่รู้คนสวยคนนึงอะ หล่อนหรือ สวยนะ มาก มากมาก แต่เวลากินน่ะ ฝรั่งน่ะยังอายเลยอะ ไม่ได้เรื่องเลย ชีนะ เซ็กซี่ตัวแม่ แต่ชอบเขาประจำเลยแหละ แรง แรง ก็บอกว่าหล่อนน่ะแรงมาก แต่ใครจะรู้ว่าหล่อนน่ะอ่อนไหวแล้วก็ใจบุญอีกต่างหากเลย
Happy birthday to you. Chuck, chuck, chuck. Happy birthday to you. Chuck, chuck, chuck.
Happy birthday, dear Batu. Happy birthday to you.
Chuck, chuck, chuck. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Natu. Happy birthday to you.
Happy birthday
to you.
ชาชาชา
Happy birthday to you.
ชาชาชา
Happy birthday to
เด ใครผู้ใดป้าตู่
Tuu.
Happy
Happy birthday to you.
มีความสุขมากๆนะเจนะ สวยวันสวยคืน อย่าเพิ่งเอาอาหารทะเลให้สามีกินเยอะๆนะคะ เดี๋ยวจะไม่ได้ใช้เงินประกันนะคะบาย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear mommy. Happy birthday.
To you. Happy birthday, Mommy.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Nado. Happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิดครับ
So, <laughs> I can't do. I don't know how to say it.
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
Me too. I cannot say.
บอกสิเออเธอจะเอาเท่าไหร
มันบังเอิญให้มาเจอสาวน้อย เธอมาคอยเธอมามองหาใคร ดูดูไปยิ่งถูกตา ดูดูมายิ่งถูกใจ ทั้งน่ารักและน่าชัง
มากนะ หล่อนนะก็รักสามีมากๆ จะตายไป จริงๆนะ เชื่อได้นะ เชื่อสิ เชื่อสิ กับเพื่อน ติ้ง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 กับเพื่อนหล่อนจะตรงๆนะ ไม่อ้อมค้อมเลย ถ้าใครโดนด่าแสดงว่าทีนะรักมากมากๆขอบอกเลย ไม่ต้องรวยหรอกขอแค่สองคำกับเพื่อน จริงใจก็พออ๋อนั่นคือตู่บุญญาวี คุณนายจอห์นสัน ปีนี้แก่ขึ้นอีกปี ก็ให้เหมือนเดิมนะเจ๊นะ ให้เป็นแบบนี้แหละ มีความสุขมากๆ ไม่ต้องเพิ่มเติมนะหน้าอกหน้าแบบหนูก็ได้นะเจ๊
Happy birthday, girl. Can't wait to Thai party at my house. Maybe get some crabs, do a lot of swimming, a lot of good Thai food. Have a great day. Happy birthday. Bye, girl. See ya.
Hi, Tuu. Just wishing you a happy birthday, and I hope you enjoy your party today. You're getting a little bit older, but you're still beautiful. Bye.
สวัสดีค่ะ Happy Birthday ค่ะพี่ตู่ขอให้มีความสุขมาก ๆ นะคะ ขอให้สวย ขอให้รวย สามีรัก สามีหลง แล้วอะไรอีกวะ <laughs> แล้วก็ขอให้รักน้องๆ เยอะ ๆ นะคะ แล้วก็
แบ่งนมมาให้น้องด้วย
แบ่งนมมาให้น้องด้วยกระแตบอก แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ บ๊ายบายค่ะ Happy Birthday
ในชีวิตเคยมีคนผ่านมา แต่ว่าเขาเข้ามาแค่ผ่านไป หัวใจนี้ไม่มีใคร
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Natu. Happy birthday to you. Happy birthday, Mommy.
แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไร้จุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน